เช้านี้ตื่นขึ้นมาแม่กิ่งพามาดูผลงานของลูกๆ ทำอะไรกันเนี่ยลูก ฮะ พากันทำอะไร โอ้โห หรือที่ลับเล็บอีกแล้วค่ะ พากันรื้อที่ลับเล็บของอันที่อยู่ข้างบนเหรอลูก หืม ข้างล่างก็เอาไว้ได้ไม่ถึง2วัน ข้างบนพอใส่ให้ก็อย่างนี้อีกแล้ว มันสนุกมากมายเลยเหรอลูก หืม พวกเราเนี่ย ดูซิ ดูซิ ปุยมุ้ย ปุยมุ้ย ดูซิ พากันมานั่งนอนเฝ้ารอแม่ที่หน้าห้อง แม่ก็ว่า เอ๊ะ เสียงเล่นอะไรกันโคมคามโคมคาม เพราะเวลาเขาเล่นกันมันจะเสียงดังอะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นแล้วก็เล่นเลย แม่ปล่อยไว้ให้เล่นเลยนะ ปล่อยให้เป็นของเล่นพวกหนูไปเลยนะ ยังไม่เก็บนะ มีองครักษ์พิทักษ์หน้าประตูทุกวันค่ะ ตลอดเวลา รักแม่มากมาย พากันมานอนเฝ้านั่งเฝ้ากันเต็มหน้าประตู บางทีแม่ทองมานอนกั้นขวางไว้ยาวเลยค่ะ ปกติจะเป็นกลุ่มพี่ทอง แท้ทองมีทองมาศกลุ่มนั้นมานั่ง แต่ถ้าแม่ทองมามาเฝ้าอย่างนี้ กลุ่มนั้นก็จะถอยออกไปค่ะ ก็ให้เป็นหน้าที่ของแม่ทองมา เพราะว่า ตอนนี้แม่ทองมาก็เริ่มจะติด แม่ทองมาไม่เกเรกับแม่ทองเพิ่มนะลูก ตอนนี้แม่ทองมาก็เริ่มติดค่ะ ตั้งแต่แม่กิ่ง หวีขนให้ ก็เริ่มติดแม่กิ่ง คอยตามอยู่เหมือนกัน ตามแม่ต้อยๆเหมือนกันใช่ไหมลูก นี่ค่ะ เล่นกันเบาๆ เล่นกันเบาๆ แยบๆนะลูกนะ เล่นกระดาษมันสนุกมากมายเลยใช่ไหมลูก ฮะ เล่นกระดาษนี้พวกหนูสนุกมากมายเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะความสุขของลูกๆก็ต้องปล่อยพวกเขาไป นี่ทองมาอยากเล่น กับลูกกับหลาน แต่แยบแรงเล่นไม่ค่อยเป็นคนนี้ ชอบแยบเขาแรงนี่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  ชอบไล่เขาเงี้ยเท้าเล็บก็ยาวนะลูกนะเราเนี่ย เล็บยาวแม่ตัดให้ไม่ได้ค่ะทองมา ตัดแล้วจะแว้งกัดแม่